หมวกเหรอ อืม เอ๊ะเอ๊ะ ฮิจ้าอิจ้าเออเออ เอ๊ะ จินเหรอ จินซาไค ริวโซ สภาพเจ้าอย่างกับหุ่นไล่กาเลยนะ อย่างกับเจ้าดูดีนักนี่ <laughs> ขอหมวกข้าคืนได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เจ้าเป็นทหารรับจ้างอย่างนั้นเหรอ เขาเรียกว่านักรบอาชีพนะงั้นเจ้าอาจช่วยข้าได้นะ ข้ากำลังตามหาหัวหน้ากลุ่มเจ้าอยู่นะเขาตายไปที่หาดโคโมดะแล้วล่ะ นี่เจ้าก็อยู่ที่นั่นเหรอ ข้าน่ะเสียเพื่อนไปมากด้วย อืม เราสูญเสียกันทุกคนนะ เราทวงแค้นให้กับพวกเขาได้นะ ถ้าเราร่วมมือกันเนี่ยมาช่วยท่านชิมุระกับข้าสิ เขายังไม่ตายเหรอ กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังบาดเจ็บนะ อดอยาก ข้าขอให้พวกนั้นเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อคนคนเดียวไม่ได้หรอก เจ้าเนี่ยสามารถตั้งราคาเองได้นะ พอเราปลดแอกบ้านเราได้ ท่านชิมุระย่อมมีรางวัลให้นะ ใดๆก็ตามที่เจ้าขอเลย เออ ลูกน้องข้าอาจสนใจอยู่นะ ลูกน้องเจ้าเหรอ ข้าคอยดูแลกลุ่มอยู่เนี่ย ใครสักคนต้องทำนี่นะ อะอะเออ พวกมันมาแล้ว ตกลงตามนี้ใช่ไหมเนี่ย ข้าจะเก็บไปคิดดูนะ ต้านแนวรบไว้นะ ข้าไม่มีถอยอยู่แล้ว อืม ยาชั่ว อีจ้า ครั้งนี้เพื่อล้างแค้นให้หาดโคโมดะฆ่าให้หมดเลย อืม อีจ้า อีชั่วเอออี อีจ้าจ้าจ้า ไอ้ชั่วพวกนี้ไม่ยอมถอยเลย อีอี อีจ้า อีจ้าจ้า ชั่วชั่วจ้า อีต้องหลบก่อน ย่าโอ้ อี จ้าชั่วจ้า อีจ้า ชั่ว จ้า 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 เชื่อเชื่อเออ อืม อยู่ไหน อี ฮึบ อี จ้าเชื่อจ้า อา อีจ้าเชื่อจ้าเออ อืม อีจ้าชั่วโอ้ ไอ้เยอะจังเลยจ้าเชื่อ เออ อี จ้าเชื่อจ้าจ้า เอ๊ะ อี เออ จ้าเออ อีซัว จ้า เออ ไม่โดน เอ๊ะ ยาอีชั่วชั่วชั่ว ชั่วชั่วชั่วเออเอออ่า กระบวนท่าเจ้าเข้าที่เข้าทางขึ้นนะส่วนเจ้าก็หัดไว้เคราใช่ไหม เจ้าทบทวนข้อเสนอของข้าหรือยังเลยช่วยท่านลุงเจ้าไม่ได้หรอกเราอยู่รอดพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ก็บุญโขแล้วนะย่ำแย่เพียงนั้นเลยเหรอ ข้าออกมาเพื่อหาอาหารเนี่ยแต่กลับต้องแบกหน้าไปหาพรรคพวกพร้อมกับมือเปล่าหากแต่เจ้าไม่ได้กลับไปคนเดียวนะพาข้ากลับไปค่ายเจ้าด้วยสิเดี๋ยวระหว่างทางเราก็คิดออกเองนะ เหมือนวันวานเลยนะ อืมตามเข้ามา เร็วเข้าเถอะจิน ได้ เราเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันเนี่ย สองฤดูร้อนที่แล้วนะที่งานประลองของท่านนางาโอะเนี่ยหลังจบงานแล้วข้าหาตัวเจ้าให้ทั่วเลยกลุ่มหมวกฟางน่ะเห็นการประลองของเราตอนนั้นนะแล้วพวกเขากำลังหาสมาชิกใหม่พอดีเนี่ยข้าดูแล้วน่าสนใจเจ้าไม่เคยไปเยี่ยมที่ปราสาทท่านลุงข้าเลยนะที่นั่นไม่มีงานนี่นะข้าคงช่วยให้เจ้าได้เป็นบริวารของตระกูลชิมุระไปแล้ว แค่เจ้าเอ่ยปากเนี่ย ทางของข้าข้าฟันฝ่าเองนะ เกวียนถูกทำลายเนี่ย อาจพอมีบางอย่างที่เป็นประโยชน์ได้ อ้ายไม่มีอะไรเลย ซามูไรอย่างนั้นเหรอเออ ท่านซามูไร เออ เกวียนเป็นของเจ้ามาก่อนอย่างนั้นเหรอขอรับนายท่านพวกมองโกน่ะขโมยม้าของข้าไปแถมเอาข้าวสารไปด้วยน่ะพวกทหารมองโกมันไปทางใดเหรอไปทางป้อมโอฮิระขอรับเจ้าเนี่ยไปหลบภัยที่วัดทองคำนะขอรับนายท่าน เราไปกันต่อเถอะค่ายของข้าอยู่ไม่ไกลแล้วจิน ฮึบ ที่ข้าบอกเจ้าไว้นั่นน่ะข้าตั้งใจจริงนะ ช่วยข้าปล่อยตัวท่านชิมุระและท่านลุงข้าจะมอบอะไรก็ตามที่เจ้าขอนะ แล้วท่านมอบอะไรให้ข้าได้บ้างเล่าฮะ เจ้าต้องการรางวัลอะไรล่ะมีเหล้าดื่มตลอดชีพแค่นั้นอย่างนั้นเหรอมีที่ทางไว้นั่งดื่มใหญ่พอสำหรับลูกน้องของข้าทุกคนนะข้ารู้ว่าเจ้าน่ะอยากเป็นมากกว่าเพียงนักรบรับจ้างนะเวลาผ่านมาสามปีนะจินอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปแล้วการยังคงให้กลุ่มหมวกฟางเป็นปึกแผ่นหลังเหตุที่โคโมดะต้องไม่ใช่เรื่องง่ายแน่เจ้าทำอย่างไรเหรอข้าโน้มน้าวพรรคพวกว่าไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากพวกเราเองเนี่ยจริงของเจ้าน่ะแต่มันชักเหมือนกับเป็นคำโกหกขึ้นทุกทีแล้วเจ้ามีไพร่พลอยู่เท่าใดเหรอเราเสียไปครึ่งนึงแต่ยังมีคนมากพอจะถือเป็นกองทัพเล็กๆได้ชาวบ้านผู้นั้นกล่าวว่าทหารมองโกเนี่ยขโมยข้าวสารของตนและมุ่งหน้าไปทางป้อมโอฮิระเจ้ามีแผนอย่างนั้นเหรอขั้นต้นเนี่ย นั่นใครนะ่ะ เย็นไว้ข้าเองริวโซ เขากลับมาแล้วอ่าได้เวลาสักที ข้ามาเห็นอาหารที่ไหนเลย แล้วนั่นซามูไรนั่นใครเนี่ย ทุกคนนี่สหายเก่าแก่ของข้าเองท่านซาไคริวโซเล่าว่าพวกเจ้ากำลังอดตายข้าจึงมาช่วยนะเรามีแผนเนี่ยบุกป้อมโอฮิระแล้วชิงอาหารที่พวกมองโกปล้นไปจากคนของเราคืนมาบุกป้อมเหรอพวกมันฆ่าเราแน่พวกข้าขอเวลาสักประเดี๋ยวนะมากับข้าหน่อยสิจิน เราน่าจะปรึกษากันเรื่องแผนของเจ้าก่อนจะบอกพวกลูกน้องข้านะ ข้าอยากให้พวกเขามีความหวังเนี่ยนั่นมันหน้าที่ของข้านะจินข้าไม่ได้ตั้งใจข้ามหน้าข้ามตาเจ้านะ เอาเถอะข้าไม่ถือหรอก ตามข้ามา มาทางนี้นะ ฮึบ ถ้าเจ้าจะไปกับกลุ่มหมวกฟางก็ต้องแต่งกายให้เข้ากับพวกข้าข้ามีชุดสำรองที่น่าจะพอดีกับตัวเจ้านะอย่างนั้นก็ได้นะ ชุดสำรองนะ่ะอยู่ในหีบนั่นนะ ได้อ่า อืม เจ้าหล่อเหลาสู้ข้าไม่ได้แต่ก็ จัดว่าไม่เลวอืม เราน่าจะตรวจสอบการป้องกันของป้อมดูนะ ลูกน้องข้าข้าจัดการเองนะเป็นอันตกลงกันสินะอืมเอาเสบียงที่ป้อมโอฮิระมาให้เราแล้วเราจะช่วยท่านลุงเจ้า ขอบใจนะริวโซจำไว้แล้วกันว่าใครกันแน่ที่คุมกลุ่มหมวกฟางเนี่ย <laughs> ข้าไม่มีวันแย่งตำแหน่งเจ้าหรอกนะเพื่อนเอ๋ยให้พวกข้าล่วงหน้าไปก่อนนะ แล้วเราจะไปรวมตัวกันที่สุสานเก่าแถวนั้นนะแล้วเจอกันนะ
ทากะหวังพึ่งเราอยู่นะ
ข้าก็ชอบเขานะ แต่แผนเนี่ยมันอันตรายเกินไปเนี่ยไม่มีทางสำเร็จหรอกนะ
เราจะทำให้สำเร็จนะ
เอ่อ นี่น่ะเหรอซามูไรคนนั้นน่ะ
เรียกเขาว่าซาไคนะ
อ่า ขออภัยขอรับ นายท่าน ข้าน่ะมีนามว่าเคนจิ พ่อค้าผู้ซื่อสัตย์ นักบ่มสาเกชื่อก้องเลย
และนักต้มตุ๋นฝีมือฉกาจที่สุดบนเกาะนี้นะ เขาจะช่วยเราชิงตัวน้องชายข้าจากอ่าวอาซาโมะ
เมืองนั้นน่ะมันเป็นป้อมนะ
เราต้องอาศัยกองทัพเพื่อตีฝ่ากำแพงเมืองนะ
หรือไม่ก็ส่งสาเกสักคน
อ่าไม่มีทางสำเร็จแน่
เตรียมสาเกของเจ้าไว้นะ เราจะปรึกษาแผนกันระหว่างเดินทาง
มาดื่มกันก่อนดีไหมล่ะ
まずは一杯やりましょう。
อ่า ค่อยๆคุยกันนะนะ
ゆっくり策を練って。
เร็วเลยนะเคนจิ
ほら行くよ。
พอเราใกล้ถึงเมืองอะนะ ให้ท่านเข้าไปซ่อนในเกวียนส่งสาเกของข้านะขอรับ
พวกมองโกเนี่ยมันจะไม่ค้นเกวียนเหรอ
ไม่ค้นหรอกครับ ก็แค่การนำสาเกมาส่งอย่างที่ข้าทำเป็นประจำน่ะนะ พวกมันน่ะชอบดัชของข้า มันเรียกว่าดัชมูกูน่ะนะ
เจ้าทำการค้ากับศัตรูอย่างนั้นเหรอ
ข้ามอมเหล้าพวกมองโก ส่วนพวกมันก็ปล่อยให้ข้ามีชีวิตรอดนะขอรับ
อย่าคิดมากนะจิน
พร้อมแล้วขอรับ
อ่า
เจ้าแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้น่ะ
ข้าน่ะทำได้ทุกอย่างเพื่อทากะนะ
มีคนจำนวนหนึ่งต่อต้านนะ พวกที่ยังรอดชีวิตน่ะ ถ้าไม่เป็นเชลยก็เป็นทาสอะนะ
เจ้าไม่เคยเห็นทากะเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่เลยนะ แต่มีใครบางคนทำงานที่โรงหลอมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาน่ะ อาจจะเป็นน้องชายเจ้าก็ได้นะ
พวกเจ้ารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ข้ายังอ่อนวัยไม่รู้ความน่ะ
ตอนนั้นน่ะข้าเพิ่งเริ่มบ่มสาเกเองนะ
รสชาติเลวสิ้นดี
แต่ราคาถูกนะ ช่วงหนึ่งน่ะข้าพยายามให้ทากะช่วยขายด้วย แต่กลายเป็นว่าเขาใจอ่อนเกินไป
พอผู้คนเล่าเรื่องเศร้าให้เขาฟัง เขาก็จะยกสาเกให้ไม่คิดเงินเลย อ่า ทหารมองโก
พวกท่านรีบเข้าไปหลบในเกวียนก่อนเถอะ
พวกมันมีไม่มากเนี่ยข้ารับมือเองได้นะ
ไม่ได้นะจิน ทากะอยู่ใกล้แค่นี้เองนะ ข้าขอร้องล่ะ
เอ่อ ก็ได้
เร็วเถอะขอรับ
อ่า หลบในเกวียนเหรอ
เตรียมตัวนะ พวกมันอาจจะค้นเกวียนก็ได้
ไหนเจ้าบอกว่าพวกมันไม่ค้นยังไงเล่า
ไม่ค้นที่ประตูเมืองขอรับ ข้าไม่เคยเห็นพวกมันออกมาไกลถึงเพียงนี้เลยน่ะ
Түргэ. Монго. Буцаад ирж.
อ่า เรามาถึงประตูเมืองแล้ว เงียบไว้นะขอรับ
Аралтай.
อ่านึกไม่ถึงเลยว่าแผนนี้จะได้ผลนะเนี่ย อะแย่แล้ว ต้องมีใครทำให้พวกมองโกโกรธแน่ๆเลยพวกมันเผาทิ้งไปครึ่งเมืองแล้วเนี่ย เราต้องแยกกันที่นี่แล้วขอรับ
คอยมอมเหล้าให้พวกมองโกเมาไม้ไร้สติด้วยนะ
แน่นอนครับข้าจะทำให้สุดฝีมือเลย
ระวังตัวด้วยนะเคนจิ
แน่นอนครับท่านซาไค
อืม
ทากะรออยู่นะ ไปกันเถอะ
เมื่อเรียบร้อยแล้วข้าจะไปพบพวกท่านที่ทางแยกท้ายเมืองนะครับ
หาตำแหน่งดีๆเพื่อสังเกตการณ์นะ
ทางนี้ จำไว้นะ ห้ามเอะอะ ลงมืออย่างเงียบที่สุดนะ มิฉะนั้นน่ะเชลยจะถูกทำร้าย เข้าใจแล้วนะ
ได้ อ่า ไอ้เจ้านั่นแหละที่เป็นผู้คุมเนี่ย
ระยำเอ้ย
มันตรวจสอบเชลยอยู่ อย่างกับพวกเขาเป็นม้าเลย
มันอาจนำเราไปหาทากะได้นะ
ตามมันไปเถอะ ทางนี้เหรอ อ่า เจอแล้ว อย่านะได้โปรด ได้โปรด
ทากะอยู่นั่นน่ะ
เออเออเออ ได้โปรดเถอะนายท่าน
เอ๊ะ นี่แน่
เอออ่า
อยู่นะ
ทากะ
เออเออ
ทากะ พวกมันทำอะไรเจ้าน่ะ เจ้าปลอดภัยแล้วนะ
เออ
เราต้องไปจากที่นี่แล้วนะ
ไม่ได้หรอก มันจะตามเราทันน่ะ เหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ
นี่ท่านซาไคนะ เขาจะคุ้มครองพวกเรา
อืม ใจเย็นนะ เจ้าต้องเชื่อใจข้านะ ทากะ เออเออ เราต้องให้เจ้าช่วยจริงๆนะ เออเออ
นะ
เออ ข้าจะพยายามขอรับ มาเถอะ
มา ทากะ
เออเออ
เร็วเข้า
อืม ใกล้ๆนี้เนี่ยมีประตูอยู่นะ เช่นนั้นเราต้องไปทางนั้นนะ เออเออ เออ พวกมันฆ่าเราแน่ๆเลย ถ้ามันเจอเราอ่ะ
ไปต่อเถอะน่า เราปีนขึ้นไปบนหลังคาไม้ได้นะ
ฮึบ เจ้า เราจะไปไหนกันขอรับ เคนจิเนี่ยรอเราอยู่ที่ทางแยกนะอ่ะเคนจิก็อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ถ้าเขารอดชีวิตมาได้นะนะ
อ่านั่นเคนจินะ
อ่ามาแล้วทากะเจ้ารอดมาได้นะเนี่ย
มีผู้ใดตามมาไหมเนี่ย
ไม่หรอกขอรับ
เราควรไปกันได้แล้วนะ
เราต้องไปให้พ้นจากพวกนี้ก่อนนะขึ้นม้ากันเถอะ ฮึบ
ไม่เห็นมองโกสักคนตั้งแต่รุ่งสางแล้วนะ ข้าว่าเราหนีพ้นแล้วล่ะ
เราต้องคิดว่าจะมุ่งหน้าไปที่ใดต่อนะ
ถัดไปเนี่ยจะมีจุดที่มองเห็นได้ทั่วทั้งเกาะเลยนะขอรับ
พวกเจ้าเป็นอย่างไรกันบ้างล่ะเนี่ย
ข้าต้องหาอะไรดื่มหน่อยนะ นอนกันสักตื่นหนึ่งนะ
ข้าช่วยจัดการได้นะ
ทากะเจ้าล่ะ เจ้าเงียบไปนะเออนับเป็นครั้งแรกในหลายวันน่ะที่ข้าไม่รู้สึกว่าจะตายอยู่มาล่อมาล่อข้าซาบซึ้งใจจริงๆนายท่านแต่นี่ท่านรู้จักเคนจิกับพี่สาวข้าได้อย่างไรขอรับยูนะน่ะช่วยชีวิตข้าไว้นะท่านกับข้าน่ะมีอะไรที่คล้ายกันนะขอรับ <laughs>
เอาละถึงแล้วล่ะนะที่นี่แหละ ที่พักของพวกเราล่ะนะ
อ่า
อ่า โคมัตสึน่ะอยู่เลยแนวสันเขานั่นไปนะ
ที่นั่นมีโรงหลอมไหมหนึ่งในที่ที่ดีที่สุดของเกาะเลยล่ะขอรับ
สถานที่เหมาะสำหรับสร้างเครื่องมือนะ สร้างอุปกรณ์ให้จินใช้ปีนกำแพงปราสาทคาเนดะก็ได้ ว่าอย่างไรล่ะ ทากะ
ข้าพร้อมทำทุกอย่างเพื่อการตอบแทนที่ท่านปลดปล่อยข้าขอรับขอบคุณนะทากะเคนจิพักผ่อนเถอะนะ อ่าเจ้าเป็นอย่างไรบ้างล่ะ
ข้าได้ตัวน้องชายคืนแล้วล่ะ
ตัวเจ้าสั่นเชียวนะเจ้าพาเข้าไปที่โคมัตสึอย่างปลอดภัยได้ไหมเนี่ย
ถ้าได้กินอาหารกับพักผ่อน ข้าน่าจะไม่เป็นไรนะ
อืม อ่า น้องชายของเจ้าเนี่ยไม่ใช่เฉลยคนเดียวที่นั่นนะ
เจ้าจะช่วยพวกเขาเหรอ
อืม และเล่นงานผู้ที่จับกุมพวกเขา
เยี่ยมไปเลย
อืมไปที่โรงหลอมโคมัตสึนะเจ้าเนี่ยข้าจะตามไปเมื่อเสร็จธุระแล้ว
จิน ขอบคุณนะ
อืม